สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 17 สิงหาคม 2566 Financial Times นั้นรายงานข่าวนะครับโดยมีการอ้างอิงจากแหล่งข่าวว่าสหรัฐนั้นได้ร้องขอให้อิหร่านยุติการขายโดรนติดอาวุธตลอดจนอะไหล่โดรนให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียซึ่งทางรัสเซียนั้นได้ใช้โดรนเหล่านี้ดำเนินการในการโจมตียูเครนอยู่ในเวลานี้ ผู้สื่อข่าวของ Financial Times นั้นรายงานนะครับว่าสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนั้นพยายามที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดและก็รื้อฟื้นการเจรจาในวงกว้างเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งล่าสุดนั้นแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้กล่าวเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ว่าเขาจะยินดีกับอิหร่านหากว่าอิหร่านนั้นเริ่มดำเนินการใดๆก็ตามเพื่อลดระดับภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์การหารือเหล่านี้เกิดขึ้นควบคู่ไปกับการเจรจาข้อตกลงแลกเปลี่ยนนักโทษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอิหร่านนั้นอนุญาตให้พลเมืองสหรัฐ 4 คนย้ายไปกักบริเวณในบ้านแทนการคุมขังในเรือนจำเอวินในกรุงเตหะรานส่วนพลเมืองสหรัฐคนที่ 5 อยู่ภายใต้การกักบริเวณภายในบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นแหล่งข่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าอิหร่านนั้นอาจปล่อยตัวพลเมืองสหรัฐที่ถูกคุมขัง 5 คนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับข้อตกลงที่จะยกเลิกการอายัดเงินกองทุนของอิหร่านมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเกาหลีใต้และก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมขึ้นมาว่าสหรัฐอเมริกานั้นเรียกร้องเนี่ยครับหรือว่าร้องขอให้อิหร่านนั้นยุติการขายโดรนติดอาวุธตลอดจนอะไหล่ให้กับรัสเซียเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับยูเครนมักจะออกมาบอกว่ารัสเซียมีการใช้โดรนซาเฮดซึ่งเป็นโดรนที่ผลิตในอิหร่านนั้นเนี่ยเข้าโจมตีพื้นที่ต่างๆของยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าอิหร่านนั้นปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีการขายโดรนให้กับทางด้านรัสเซียแต่อย่างใด รัสเซียใช้โดรนของอิหร่านนั้นก็เป็นโดรนตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยอิหร่านนั้นขายให้กับรัสเซียจริงๆแต่ว่าหลังจากเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานั้นอิหร่านบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีการดำเนินการทางด้านอาวุธกับทางด้านรัสเซียนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าจับตามองว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นถึงกับต้องไปร้องขออิหร่านกันเลยทีเดียวว่าให้ยุติการขายโดรนเนี่ยนะครับให้กับทางด้านรัสเซียเพราะว่าถ้าหากอิหร่านนั้นเนี่ยยังดำเนินการในลักษณะแบบนี้อยู่ก็จะทำให้ยูเครนนั้นยังคงถูกโจมตีด้วยโดรนอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้หลายพื้นที่ของยูเครนโดยเฉพาะภูมิภาคทางตอนใต้เนี่ยครับมิโคลาเยฟหรือว่าในส่วนของโอเดซ่านั้นโดนโจมตีแทบจะทุกคืนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ